เพื่อนๆมื้อนี้พามาซ่อมทีวีซัมซุง รุ่น LA32E420E2R ว่าท่านว่ารุ่นนี้โอ้หลายนะเพื่อนๆรุ่นนี้เก่าแล้วค่อนข้างจะเก่าไม่ค่อนข้างเก่าเลยล่ะครับเป็น LCD ไม่ใช่ LED นะครับเดี๋ยวสิแกะเบิ่งข้างในนะครับเป็นจังได๋มาเบิ่งนำกันนะเพื่อนๆเด้อ เขามาเห็นข้างในแล้วช่างที่ซ่อมประจำก็สิคุ้นดีครับแท่นนี่ ครับเพื่อนๆ ม้างฝาออกมามีฝุ่นแสดงว่าบ่ผ่านการซ่อมมา อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวที่วัดไฟ300ผมก็นะครับเด้อเพื่อนๆเด้อไฟ300อยู่ซีตัวนี้ เพื่อนๆว่าไฟ300มีบ่เบื้องต้นการตรวจเช็ค เสียบปลั๊ก ชึบ วัดเลยครับเพื่อนๆไฟ300ตั้งมิเตอร์มาที่1000 โวลต์ วัดเพื่อนๆเด้อ เบิ่งไปนำกันเด้อ300ทำไมต้องวัดไฟ300เป็นไฟชุดแรกที่จ่ายเข้ามาหาเครื่องถ้าไฟ300ไม่มีเราก็ย้อนมาหาไฟ AC จึ๊บไฟ300มีเด้อเพื่อนๆเด้อ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีก ไฟ300มีแล้วสูตรเดิมเด้อเพื่อนๆถอดตัวนี้ออกนี่แล้วก็เสียบปลั๊กลองมือรวบรัดเลย ถ้า supply ปกติถ้าหลอด backlight ถ้าหลอด ปกติแสงก็จะติดขึ้นมาตรงรู มึงตามหูแล้วเพื่อนๆนะ เห็นไหมเพื่อนๆ แสดงว่าปกติ ตอนแรกมันทำไมไม่ติดก็คือว่ามันอาจจะมีจุดหลุดจุดรวมครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนะเพื่อนๆนะ ถ้าติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างนี้ไม่งั้น R อาจจะยืด ในขณะที่เครื่องโมติดไฟสถานะ กะบ่แดงนะครับเพื่อนๆพอเลือกออกมาเพื่อนๆเห็นบ่ครับนี่ จุดนี้ครับมันเป็นหลวมๆอยู่ที่ย่ำปิ้นมันก็ได้เพื่อนๆนะเดี๋ยวย้ำปิ้นดูก่อน มันจะติดไหมถ้ามันจบอยู่จุดนี้ก็น่าจะหลวมเพราะว่าลูกค้าก็ให้ข้อมูลว่าติดบ้างไม่ติดบ้างเดี๋ยวจะย้ำดูก่อนชุดนี้เป็นชุด standby ครับเพื่อนๆเป็นไฟชุดแรก เป็นชุดที่จ่ายไฟ5โวลต์ไปเลี้ยง CPU เลี้ยงอะไรต่างๆถ้าตัวนี้บ่ติดกับตัวอื่นก็บ่ติดนะมันต้องรับคำสั่งจาก จ่ายไฟไปหา CPU ไปหา เมนบอร์ดซะก่อนเมนบอร์ดจังอีกสั่งย้อนกลับขึ้นมา เดี๋ยวย้ำมันก็ได้เพื่อนๆเด้อ เพื่อนๆตัวนี้นะเพื่อนๆเด้อย้ำเมื่อกี้นี่ ตัวนี้เดี๋ยวกลับทางให้เบิ่งอีก จบจบค่อยว่ากันอีกนึงย้ำตัวนี้เพราะมันรวมขามันรอดออกจากตะกัว ถ้าเบิ่งภาพมุมบนเป็นตัวนี้นะเพื่อนๆนะที่ย้ำปิ้นไป ตัวนี้เป็น STR ตัวนี้น่าจะเป็น power factor ตัวนี้ก็ไดโอดบิดธรรมดาเดี๋ยวสิลองเสียบปลั๊กเบิ่งนะเพื่อนๆนะถ้ามีไฟขึ้นน้ำหูก็แสดงว่าพร้อมใช้งาน supply ดีหลอดดี ติดนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้นะเดี๋ยวสิเสียบสายตัวนี้เข้าไปเบิ่งนะเพื่อนๆนะ เสียบสายตัวนี้เข้าไปเบิ่ง ถ้ามันมีแสงมีอะไรขึ้นมาก็เมนบอร์ดดี มันคงจะไม่เสียพร้อมกันหรอกนะไม่ใช่ฟ้าลงมันว่ามันหนาฟ้าหนาฝนนะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวรอเบิ่งพร้อมกันนะครับเพื่อนๆเด้อ เดี๋ยวเสียบปลั๊กมาเบิ่งไปพร้อมกันนะเพื่อนๆนะ เสียบปลั๊กเดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมๆกันแต่ว่าตัวนี้รู้แล้วว่า backlight ทำงานแล้ว หลอดอยู่ใน โค้งจอทำงานแล้ว supply ปกตินะ supply ปกติ หลอดปกติ เพื่อนๆเห็นไหม HDMI ว่าสั่นว่า แสดงว่ามรณะครั้งสุดท้ายอยู่ ตำแหน่ง HDMI 1เดี๋ยวเสียบเบิ่งกันนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเสียบดูกันนะ หนึ่งก็ต้องนับจากทางซ้ายน่าจะเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เสียบมือจึ๊ก จึ๊ก ดูไปพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆ สรุปว่ารวมมาแหละเพื่อนๆเพราะมันเห็นอยู่เพื่อนว่าเปิดบางครั้งติดบางครั้งไม่ติดเด้อเพื่อนๆเด้อ ย้ำปิดงาน